อ่ะเป็นไร
ขาสตาร์ทรูด จะเตมาไหน
ขาสตาร์รูด
ใช่
โอ้ อ่ะโอเค เมื่อคืนได้ข่าวว่าไปส่งหนูใช่ไหมนี่
สองนูอยู่ไหน
<laughs> ไม่รู้เลยเนาะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวช่วยลูกพี่ประกอบหน่อยแล้วลูกเด้อ
คืออะไร
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวทำรถเองให้เสร็จก่อนนะไปเอาหินเจียมาไปเอาให้เสร็จไป รูดตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่ไม่ได้ทำให้ โอ้ อ่าวันนี้นะครับมาดูเจ้ากุ๊ยกับเจ้าปอนนะครับวันนี้โอ้รู้จักหนาวนะครับนี่โอ้ อ่าหลังจากที่เมื่อคืนนะครับนี่ ออกแล้วออกอีกเชื่อมแล้วเชื่อมอีกนะครับไม่อยู่นะครับนี่กระทืบอย่างเดียวนะครับ อ่าเปลี่ยนใบ อันนี้มันเป็นใบแบบตัดไปเจียก็แตกใส่ตา เอาให้เข้าล็อกกุย อ่า เอามาขึ้นไปไหนมาปอน
ไม่ได้ไปไหนเลย
อ่า โอ้โหสายตาหวานฉ่ำเลยนะครับนี่ แน่นไหม
นั่นครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวดูให้
รถไถนา
เออเรื่อยๆไม่ต้องกดแรง โอ้ นานหล่อเหลาเว้ย มาเลย ใครเชื่อมให้ดิกุ้ย
เชื่อมเอง
ใคร ฮะ
เชื่อมเอง
เชื่อมอยู่ไหน
อยู่บ้าน
มีเครื่องเชื่อมใช่ไหม
นี่
ไอ้ยะ โอ้ เออแต่แข็งแนวนี้แหละ โอ้ RC นะครับนี่ ขี่เองซ่อมเองนะครับนักเลงพอปอนเอาตู้เชื่อมออกมา เอางัดมา เหล็กกัดยางงัดออกมา เหล็กกัดยางไอ้หนู
งัดได้เลยเนี่ย
เออเหล็กกัดยางงัดออกมา อ่ะตู้เชื่อมมานี่มาเสียบนี้ โอ้ อากาศหนาวอย่างนี้เนาะโอ้ปกติก็ไม่ค่อยอาบน้ำกันอยู่แล้วเนาะ ยิ่งแต่อากาศหนาวอย่างนี้เนาะหนาวเดือนหนึ่งก็ไม่อาบเดือนหนึ่งเนาะปอนเนาะ ใช่ไหมปอน
ไปจัดไปนอกเรือเนาะ
<laughs> เออยาสระผมถ้าไม่มีมาเอากับพี่ทีนได้นะครับนี่ พี่ทีนมียาสระผมนะครับเยอะนะครับนี่ นี่ไม่ว่าจะเป็น Head and Shoulder ของปอนของปอนปอนไม่น่าจะใช้ยาสระผมหรอกเนาะ ใช้แฟบดีกว่าเนาะปอนเนาะ
อืม
อืม
ใช่
สบู่ลายอะไรเงี้ย
ที่
เออแต่ผมจะคุยแม่งสลวยว่ะ นี่สกัดตัวนี้ อันนี้เอาออกได้ไหม
อืม
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เอาเอาค้อนกับลูกบล็อกมาตีนี่เข้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกพี่เชื่อมให้เร็ว
สูงหน่อย
อ่ะ ยังไงก็ได้โบะเลยฮึบ ฮึบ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 โอเคพอเอาเดี๋ยวจะแข่งไปงี้อ่ะเดี๋ยว อ่ะกุยปอนจับให้อ่ะ กุยตี ฮึบฮึบฮึบ อ่ะโอเคเอาเสียบปลั๊กเชื่อม พอกุย อ่ะเจ้ากุยเสียบปลั๊กทีนี้เชื่อม อ้าวใส่ตัวนี้ งามนี้ อ่า เปิดไฟหรือยัง
อันนี้ไม่ต้องขยับใช่ไหม
ไม่ต้องขยับนิดหนึ่งก็ได้
ขยับยังไง
อ่าก็ขยับหัวมาดีนี่อ้าวเปิดไฟหรือยังเปิดไฟ อ่าเดี๋ยวลูกพี่เร่งไฟให้ เลย อ้าว เปิดตากว้างๆเปิดตากว้างๆ อ่า เชื่อมมองทำไม เออ
เจ๊บอกว่าเดี๋ยวเนาะ
เชื่อม เอาเลย เอาฮึบ ทำไมไม่ดูอ่ะไม่ดูจะรู้นี่ว่าเชื่อมตรงไหนอ่ะ
ดูก็ตาบอดแล้วครับ
อ้าวเหรอ ได้ยัง
ยังลูกพี่อ่ะ
ฮะ
เร็วลูกพี่เร็ว
<laughs> หนีน้ำกลั่นเอาฉีดเลยเร็วเดี๋ยวมันจะไหม้ของพวกเอง อ้าวไหนเทสดูสิเจ้ากุ๊ย เออนั้นลูกพี่ทำให้ใหม่ละไม่ไม่ไม่ลื่นละ เลยเอาเทสก่อน ฮึด อีก
รถสตาร์ทก่อน
อุดอุดสตาร์ทก่อนลูก เฮ้ย อยู่ไหมนั่นน่ะ ฮะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ อยู่ไหม เฮ้ยร้อน
ไหน
มันอยู่ไหมลูก
สตาร์ทนี่
เออต้องเจ้าของมัน เออเฮ้ยไม่อยู่หรือเปล่าเฮ้ยมันติดท่อ เออมันติดท่อเนาะ อุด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 อันนั้นเออ
รถไม่ได้สตาร์ทตั้งแต่เช้า
น้ำมันมีไหม บิดให้สุดกุ้ยบิดให้สุดบิดให้สุดเลยลูก บิดบิด บิดให้สุดเลย เฮ้ยบิดสุดเลย บิดเลย
นั่งอันนั้นพูดตามเนาะ
อ้าว test รอบหนึ่งไป ไป test รอบหนึ่ง
ครับ
เออหลังจากที่สลบสลายมาสามวันนะครับเจ้า RC คันนี้ อ่าฟื้นคืนชีพแล้วนะครับนี่ อ่า อ่าเก็บเครื่องมือให้หน่อยเร็ว อ่า ฮะเก็บเครื่องมือให้ลูกพี่หน่อยลูก หินเจียด้วย อ่า มันเร่งไปหรือเปล่ากุ้ย
มันรั่ว
มันรั่วนี่
มันรั่ว
เออ รั่วใช่ไหม ไปละ เจ้าเด็กกระโปก